สวัสดีค่ะ พบกับหมอเนม FamMed H4D นะคะ วันนี้ก็จะมา feel ของ Fellowship นะคะ ซึ่งเราก็จะมาเล่านะคะประสบการณ์นะคะที่เราไปวนนะคะ ก็คือเหมือนไป elective นะคะ ไปเขาเรียกไปวนเนาะ ไปวนแผนกของ bodyir นะคะ หรือว่าเป็น body intervention radiation นะคะ ซึ่งถ้าเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราได้รู้จักอันนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนเราเป็น extern หรือว่าเป็น intern เนี่ยเราอาจจะได้เรียนรังสีนะคะ แล้วก็ขออาจารย์ไปเรียน bodyir นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ซึ่ง ขอเล่าย้อนไปก่อนนะคะว่าเป็นปีแรกเลยนะคะที่ Fellowship นะคะของ Palliative การศูนย์การุณรักษ์นะคะ โรงพยาบาลศรีนครินทร์เนี่ยจังหวัดขอนแก่นเนาะได้มาที่ Fellow Palliative นะคะของการุณรักษ์เนี่ยได้มาวนแผนก bodyir นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่นะคะท่านหนึ่งนะคะ ก็ได้มีความรู้สึกได้ feedback ไปทางอาจารย์นะคะ ว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะที่เรา Fellow Palliative เนี่ยจะได้มาเรียนรู้นะคะ การทำ bodyir ทั้งหลายนะคะ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ที่เราจะได้แบบความรู้ในการแนะนำคนไข้นะคะ ในการส่งต่อคนไข้นะคะ หรือว่าอย่างน้อยเรามีทักษะบางอย่างนะคะ ที่เราจะช่วยเหลือคนไข้ได้นะคะ ในโรงพยาบาลที่อาจจะไม่ได้มีถึงขั้น bodyir นะคะ แล้วก็สิ่งที่ bodyir ทำนะคะ ซึ่งทำไมนะคะถึงเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าเพราะอะไรนะคะ ถ้าสมมติได้รู้จักก่อนเนี่ยเราอาจจะขอมาเรียนนะคะ แล้วก็ขอเป็นคุณหมอ bodyir นะคะ สิ่งที่เราบอกเกริ่นไว้แต่ตอนต้นนะคะ เพราะว่าด้วยความที่หลาย ๆ คนนะคะ อาจจะนิสัยเหมือนกันเนาะด้วยความที่ ใครที่มีนิสัยเหมือนกันก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็คือแบบเราการที่เรามาเรียน FamMed นะเราชอบศาสตร์ของ medicine ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่โอ medicine มันลึกมากนะคะ ลึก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 เกินนะคะ <laughs> แล้วก็ต้องอยู่เวรด้วยนะคะ เราก็เลยทำให้เราต้องเลือกเรียน FamMed เนาะแล้วมันก็จะเป็นสายของแบบ medicine กับศัลย์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ศัลย์ก็อาจจะเป็นรวมพวกสูรวมพวก ENT ortho แล้วพวกนี้ก็จะเป็นศัลยกรรมใช่ไหมคะ med กับศัลยกรรม med เด็กนะคะเขาก็จะเป็นแบบ เรียนแบบเขาเรียกยังไงล่ะแบบเป็นแบบเรียนลึกใช่ไหมคะเรียนแบบ med อะ <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบศัลยกรรมแบบทำหัตถการจ๋าๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยรู้สึกว่าเราอะเออชอบศาสตร์ของ medicine แหละ แต่ว่าให้เราไปยืน OR อย่างเงี้ยแล้วก็ไป feel แบบ OR แบบเพราะมันเครียดนะคะแล้วมันก็แบบโอ้มันก็แบบยืนนานใช่ไหมคะ เราสรีระเราเนี่ยก็คือแบบเป็นคนแบบปวดหลัง <laughs> เป็นคนขี้ปวดหลังนะคะ คือยืนนานๆไม่ได้นะคะ จะปวดหลังนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าศัลย์ทางฝั่งศัลย์เนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เรา แต่ถามว่าเราเป็นคนชอบทำหัตถการไหมเนี่ย เราชอบทำหัตถการนะคะ ซึ่ง ซึ่งพอเราได้มาวนที่ body IR ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมากเลย มันเท่มากเลย แล้วมันก็คือมันเหมือนกับเราต้องรู้นอกจากรู้วิธีทักษะในการ intervention ของอาจารย์แล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการอัลตราซาวด์การอ่าน CT เบื้องต้นนะคะ แล้วก็การเลือกคนไข้มาทำหัตถการต่างๆ เหล่านี้นะคะ แล้วก็ อย่างน้อยเนี่ยการที่เราวน 2 อาทิตย์นะคะ เราอาจจะได้อาจารย์อาจจะสอนเรานะคะในการทำ PCD นะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะทำให้ดูก่อนนะคะ แล้วอาจารย์ก็จะเริ่มให้เรา ultrasound guide เป็นนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ เราก็จะสามารถที่จะอย่างน้อยได้ผ่านสัก 1-2 คนนะคะ เราก็จะ หรือมากกว่านั้นเนาะเราก็อาจจะมีความมั่นใจขึ้นนะคะในการทำ PCD เนาะซึ่งเรากลับไปในโรงพยาบาลที่เราอาจจะไม่ได้มีคุณหมอ body IR นะคะ เราก็อาจจะไม่ได้มีchest med ด้วยนะคะ หรือไม่ได้มีสารอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะช่วยอย่างน้อยให้ช่วยให้คนไข้เนี่ยลดเหนื่อยลงได้นะคะ ซึ่ง คนไข้ palliative เรานะคะ ที่จะต้องมีการใส่ PCD หรือ percutaneous drainage นะคะ ก็คือการที่คนไข้เนี่ยมีน้ำในเยื่อหุ้มปอดใช่ไหมคะเขาก็จะเจาะน้ำบ่อยๆนะคะ เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลเนี่ยบ่อยๆ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยคือมากกว่า 3 ครั้งเลยนะคะ ก็ จะทำให้ลดการเข้าออกโรงพยาบาล ลดการติดเชื้อนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเจาะแต่ละครั้งก็มีความเสี่ยงในการที่ไปโดนปอดแล้วทำให้ปอดแตกได้ใช่ไหมคะ การใส่สายนี้เข้าไปเนี่ยแล้วก็ปล่อยน้ำเป็นครั้งๆเนี่ยก็ช่วยลดในการเกิด infection ได้ เกิดการติดเชื้อเนาะแล้วก็เกิดลดการเกิดการปอดแตกได้นะคะ ซึ่ง เราก็รู้สึกว่าโอ้ขอบคุณทางอาจารย์ของเรามากเลยนะคะ ที่ได้ปรับหลักสูตรนะคะ แล้วก็ให้ Fellow Palliative เรานะคะ ได้มา Elective Body IR นะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทางอาจารย์ Body IR นะคะ ที่แบบเอ็นดูพวกเรา Fellow Palliative มากๆ Fellow Palliative ของเรานะคะ ก็เลยจะขอขอบคุณนะคะทางทีมอาจารย์ Body IR นะคะ ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ จังหวัดขอนแก่นมากๆเลยนะคะ ที่ ได้เสริมทักษะความรู้ให้พวกเราเนี่ยได้รู้จัก หัตถการของทาง Body IR มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้เราสามารถที่จะดูแลผู้ป่วย Palliative ของพวกเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และหากใครคิดว่านะคะคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์นะคะ มีความรู้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ